ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ FC ทางช่อง ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้เป็นจังใดน้ออีพ่ออีแม่พี่ๆแฟนคลับทางช่อง YouTube แอดมินหนูน้อยขอโทษทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ หลุด ท่านผู้ชมหลุดทั้ง3รอบเลยเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่เขามาเพียงมื้อหนึ่งเองท่านผู้ชม เมื่อวานนี้จังได้จังหลุดไปท่านผู้ชมหนูน้อยขอโทษคุณพ่อคุณแม่ พี่ๆแฟนคลับ FC ทั้งช่อง เด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้เสียเงินหลายบ่ท่านผู้ชม3รอบ เอา สำหรับมื้อนี้ ซ่อมไปก่อนเด้อจ้าเด้อให้อีพ่ออีแม่พี่ๆทางช่อง จอบซ่อมไปก่อนก็ได้เพราะว่า มื้อนี้เป็นศุกร์แล้วเด้ท่านผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ระวังแน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแนวทาง เมื่อวานนี้หลุดเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิหลุดหรือสิเดินต่อก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะให้ อยากจะให้จอบซ่อมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ รับชมเป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจ ทางช่อง หนูน้อยนำในเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้าสำหรับท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟัน ก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยมีของพร้อมส่งตลอดเด้อจ้าเด้อสำหรับกาแฟกับยาสีฟันเนาะจ้าเนาะสำหรับครีมกับสบู่นั่นก็ ของ บ่มีส่งเนาะจ้าเนาะของบ่มีส่งสำหรับครีมก็มีชุดเดียวนั่นล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าสั่งเกินชุดนึงนั่นก็คือต้องรอก่อนเด้อจ้าเด้อรอแอดมินสั่งของก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าหนูน้อยบ่ได้สต็อกของไว้ท่านผู้ชมช่วงนี้ของขายบ่ดีเนาะจ้าเนาะแฟนคลับ FC หนูน้อย ไปไสหมด ก็บ่รู้คือกันเนาะจ้าเนาะเพราะว่าทางช่อง YouTube เนี่ยปิดกั้นมากมายท่านผู้ชมยอดรับชมลดลงเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆแอดมินหน่อยแนะนำยาสีฟันสมุนไพรไหลคุกเด้อจ้าเด้อสกัดจากเห็ดหลินจือแล้วก็ว่านหางจระเข้ ซอยบรรเทา อาการทางช่องปากได้ดีมากๆเนาะจ้ะเนาะเสียวฟัน ปวดฟันปวดเหงือกเนี่ย ซอยได้ดีมากๆลดกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยเด้อจ้าเด้อต่อมาก็จะเป็นกาแฟเนาะจ้ะเนาะ กาแฟจะมี2แบบเด้อจ้าเด้อ จะมีเขาชะงุ่มกับโมโน แต่ว่าเป็นแบรนด์เดียวกันบริษัทเดียวกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับโมโน ช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณเด้อจ้าเด้อช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส ส่วนเขาชะงุ่มนี่ ช่วย บรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้าเด้อ ปวดแขนปวดขาปวดเอว เส้นเอ็นยืดมือชาเท้าชานิ้วล็อก จะช่วย บรรเทาอาการเหล่านั้นเนาะจ้าเนาะ กล่องละ225 บาท ท่านใดที่สั่ง2กล่อง450 บาทสาวน้อยส่งฟรีเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันศุกร์มีลาวเด้อจ้าเด้อศุกร์ลาวพัฒนาแต่ว่าลาวพัฒนานั้นหลุดเนาะจ้าเนาะหลุดมา2งวดแล้วท่านผู้ชม เอามื้อนี้บ่ว่าจะเป็นนอยลาว ท่านใดที่มั่นใจก็ลงทุนได้ท่านใดที่บ่ท่านได้มั่นใจจอบซ่อมไปก่อนเด้อจ้าเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมบวกลาวพัฒนาประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เลขจับวินนะคะ 784 593 นะคะเลขจับวินนะคะ เด่น 7 และ 8 วิ่งรูด 7 นะคะ 6 คู่เด่น 75 79 73 85 89 83 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เน้น3รอบเพื่อเกาเด้อท่านผู้ชมพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะคะเอาสำหรับมื้อนี้ท่านใดที่ลงทุนก็ขอให้โชคให้มาเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ ยังบ่ทันได้มั่นใจจอบซ่อมไปก่อนเนาะจ้าเนาะจอบซ่อมไปก่อนท่านผู้ชม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ระวังเบิ้ลเลขพี่น้องเนาะจ้าเนาะ เอาท่านผู้ชมแอดมิน ว่าจะว่างรัฐบาลไทยต่องวดเมื่อวานนี้ก็บ่ทันได้ว่างแล้วจ้าเด้อเมื่อวานนี้หนูน้อยเร่งงาน เร่งเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวหนูน้อยหาเวลาว่างให้เด้อจ้าเด้อสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้สู่สัญจรเด้อจ้าเด้อรัฐบาลไทย1 กันยา 2566 สู่สัญจร จังหวัดสระบุรีเด้อจ้าเด้อสำหรับรัฐบาลไทย เดี๋ยว หนูน้อยหาเวลาว่างลงให้เด้อจ้าเด้อ ให้ เฝ้าให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นได้รับชมกันเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ